ชมวีดิทัศน์พิธีเปิดงานรวมสุดยอดสินค้าลุ่มเจ้าพระยาป่าสักนะคะ ขอกราบเรียนรับชมได้เลยค่ะ
เชิญครับ
เปิดปรากฏการณ์ครั้งสำคัญเนรมิตดินแดนลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสัก สู่อาณาจักรสินค้า หก จังหวัดภาคกลางตอนบน โชว์อัตลักษณ์สร้างโอกาสทางธุรกิจจับมือร่วมพันธมิตรการค้า ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี มหกรรม UpEXPO ลุ่มเจ้าพระยาป่าสัก at สิงห์บุรี ภาคกลางตอนบนหนึ่งภาคสำคัญที่เป็นขุมพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ด้วยภูมิศาสตร์ที่สมบูรณ์ วิถีชีวิต แหล่งท่องเที่ยว สินค้าเศรษฐกิจ ทั้งด้านเกษตร อุตสาหกรรม รวมไปถึงสินค้าชุมชน ที่มีอย่างหลากหลาย กลายเป็นอัตลักษณ์เด่นที่ได้รับความน่าสนใจยิ่ง และเมื่อต้องอยู่ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่มีการแข่งขันสูงขึ้น การต่อยอดสิ่งดีที่มีอยู่เดิม เสริมแกร่ง ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ การสร้างการรับรู้อย่างไร้ขีดจำกัด จึงเป็นประตูสู่โอกาสในการประกาศศักยภาพด้วยความแข็งแกร่งได้มากยิ่งขึ้น สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรี เล็งเห็นความสำคัญ พร้อมเดินหน้าเต็มกำลัง มุ่งเป้า พาสินค้า หก จังหวัดภาคกลางตอนบน เติบโต ก้าวไกล สู่สายตาโลกได้อย่างเข้มแข็ง นำทัพจับมือภาคีทั้งหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน จัดงาน มหกรรม UpEXPO ลุ่มเจ้าพระยาป่าสัก at สิงห์บุรี โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี พร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรี และภาคีที่เกี่ยวข้อง ร่วมจับมือเปิดบ้านแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนอย่างยิ่งใหญ่
กิจกรรม แสดงสินค้างานมหกรรมลุ่มเจ้าพระยาป่าสักเอ็กซ์โป ให้เป็นการส่งเสริมการค้าเองครับรวมถึงอาจจะได้รับความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆมาเพิ่มการผลิตให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นด้วย งานนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับชาวสิงห์บุรีและก็ทุกจังหวัดอย่างยิ่ง
โดยการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นการสร้างโอกาสทางการตลาดครั้งใหญ่ ให้ผู้ประกอบการในพื้นที่ทุกระดับได้เข้าถึงผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์และการท่องเที่ยวของพื้นที่ หก จังหวัดภาคกลางตอนบน พร้อมเชื่อมโยงความโดดเด่นเหล่านี้สู่ภูมิภาคอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ มหกรรม UpEXPO ลุ่มเจ้าพระยาป่าสัก at สิงห์บุรี ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ เมษายน ณ ลาน CS. Park ชัยแสง จังหวัดสิงห์บุรี รวบรวมสุดยอดสินค้าขึ้นชื่อกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ร้านค้า ตระการตาด้วยแสง สี เสียง พร้อมศิลปินดัง การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่น โอกาสทองของผู้ประกอบการ กับกิจกรรมเจรจาจับคู่ธุรกิจอย่างยิ่งใหญ่ ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลสุดพรีเมียม และพิเศษสุดบริการรับทำพาสปอร์ต และต่ออายุพาสปอร์ต ทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา สำหรับการจัดงานครั้งนี้นับเป็นความภาคภูมิใจครั้งใหญ่ของจังหวัดสิงห์บุรี ในฐานะเจ้าบ้านต้อนรับผู้มาเยือน
อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสเข้ามาเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรีของเรา นอกจากมาชมงานมหกรรม UpEXPO แล้วนะครับ ในช่วงเสาร์อาทิตย์เราก็สามารถไปเที่ยวต่อในสถานที่ต่างๆ เช่นตลาดไทยย้อนยุคบ้านละจันซึ่งก็จะมีอาหารมีขนมที่ขายโดยประชาชนจริงๆ ชาวบ้านจริงๆนำมาขาย แล้วก็จะมีการแสดงต่างๆให้ชมด้วย และหวังอย่างยิ่งว่า พี่น้องประชาชนหรือผู้ค้าต่างๆที่มาเนี่ยจะได้พัฒนาส่งเสริมธุรกิจของตัวเอง ให้มีช่องทางการตลาดได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงพัฒนาตลาดของเราไปสู่จังหวัดต่างๆ หรือไปสู่สากลในโอกาสต่อไปด้วยครับ
และพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรีพร้อมเป็นหัวเรือหลัก ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคกลางตอนบนและของประเทศ อันจะนำสู่การสร้างรายได้ให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการสามารถเติบโตด้วยความเข้มแข็ง ยกระดับมาตรฐานสินค้าให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ยืนหยัดบนความยั่งยืนได้ตลอดไป
ขอเสียงปรบมือด้วยครับทุกท่านครับ และนี่แหละฮะคือภาพรวมของมหกรรม UpEXPO ลุ่มเจ้าพระยาป่าสัก at สิงห์บุรีนะฮะ
ค่ะ
นอกจากจะมีการกินเที่ยวช็อปนะฮะเจรจาทางธุรกิจแล้วนะครับ ต้องบอกว่าทุกวัน
ค่ะ
เจ็ด วัน เจ็ด คืนของเราฮะ มีแสงสีเสียงมินิคอนเสิร์ตโชว์คอนเสิร์ตด้วย
ใช่ค่ะมีศิลปินหลายท่าน
คุณข้าวฟ้าธิดาดินก็มาด้วย ใช่ไหม